และต่อไปนี้เราจะมาเล่นดวลเพลงกัน เรามาเล่นต่อเพลงกันนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นการเรียกว่าทบทวน ความจำในรูปแบบ musical นะคะ
ครับ
รักมิใช่ดวงดาวเมื่อผ่านแสง สอเสือ
สี่ในสี่ห้องหัวใจ
เห็นกับ
ฉันให้เธอหมด หมด หมดหมดไม่มีเหลืออยู่
อยู่ทุกเพลง
อยู่
ยอยักษ์
ยอยักษ์
ยึกยักเธอนั่นแหละที่ยึกยัก
เข่า
ยืนยันถึงในใจก็ยินดี ยึกยักทำไมถึงใจต้องรอรีรอเรือ
รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลง
คีย์คืออะไรอ่ะ
พอผ่าน
ผิดคีย์ด้วย
พอผ่าน
ผิดคีย์ไม่เป็นไรเนอะเราให้อภัย เพื่อนเท่านั้น แค่เพื่อนเท่านั้น
เฮ้ยอุ้มทำไมเพลงมันเซ็กซี่
เท่านั้นจริง
เอ
เริ่มเป็นสาวแล้ว
ๆจำไว้ในใจ กระต่าย
จากวันนี้จะมีเรา เราเลยแน่ นอนหนู
นา นานานา อยากติดไปพัดลัดท้องฟ้ารีบไปหาเธอหา พอแล้วลูก
ฮ่า ฮ่าฮ่า
มั่ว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 
อะไรเนี่ย
ส่ง SMS เข้ามานะคะว่าเราจะทำโทษโต๋นด้วยวิธีไหนดี
มันมีด้วยเหรอฮอลล์ฮูปอ่ะ
ไม่มี เบื่อมุกคุณพ่อ
แห่หอนแห่ไฮเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัน
เขา
เอาไปห้วยหันห้วยหวนแหนหวนหัน
เนี่ย